ดาวไหนได้เลยดาวไหนได้เลย
สวัสดีครับ นี่อะไรข้าวโพด ป๊อปคอร์น สวัสดีครับ ข้าวเกรียบว่าว ไส้ทะลักมาก
ภายใต้นะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้คุยกับอาจารย์ส้มนะคะอาจารย์ส้มเนี่ยจะมีความเชื่อด้วย
น่าทานมากแตงโม
อย่าลืมนะคะ แถมแอร์ด้วยนะคะ
อ่ะ
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติชื่อนี้ไม่มีผิดหวังนะคะ จับนานๆนะคะ ขอให้อยู่กันนานๆเรามาทุกปีอยู่แล้ววันนี้ก็
เนี่ย
ปินบีนค่ะโพโด
โฟร์โมดอย่าลืม อ่าฮึบฮึบ
นวดไปจ้านวดไปจ้า
อ่า
โชว์อลังการมากเลยบูธแต่ละร้านโอ้โหโชว์ลูกค้าสุดฤทธิ์สุดเดชเลยอ่ะ
โอ้โหคนลุมอยากจะแจก ร้อยเดียว ครับ
ใครมีแบงค์ยี่สิบเดินมาเลยค่ะ ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
มาอุดหนุนกัน
อ่ะ
มาว่าอยากให้ผมพาไป ตำรวจหนุ่มตกน้ำ <laughs> การทิ้งขยะ สวัสดีครับ
ลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ที่ Top Gun Fortune นะฮะ วันนี้คืนกำไรครับจัดการแสดงสนุกๆมาให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ โอ้โหชุดนี้สวยงามมากๆครับ
สวัสดีครับ
หน้าเวที
นี่
ไปไอ้ยังจำได้อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น
อ่า บ๊ายบาย อ่านี่
อันนี้ครับเป็นเริ่มแรกนะครับของการฝึกนะครับเขาฝึกให้สุนัขเชื่อฟังคำสั่งก่อนนะครับ เพื่อให้สุนัขเนี่ยสามารถ control ได้นะครับ
เป็นการ
สิบตำรวจเอกหญิงนะครับหญิงต้องบอกว่าหญิงด้วยเพราะว่าเขาเป็นหญิง
อ่า